จังโมงเลย
การท่านขึ้นกับ
อ่า
สิบโมงปลายบ่
จิตใจ
เออ
นี่ก็เข้าใจดอกไอ้ชอบมาเตื้อยชื่อนะ
เออตีก็เข้าใจมัวโชว์ตีก็เว้าไปแบบนี้
ทางลาดบ่มีหยังก็ยกมือสาธุก็ได้บุญ
อืม
ท่านเขาตีกองทึมทึมนี่ก็เฮานบเอาอยู่แต่เฮือนมันก็จะทุบุญก็จังได
ในใจเฮาประสงค์ใส่ ถ้าท่านร้อยล้านแต่บ่เจ้าบ่ประสงค์ก็บ่ได้หยัง
แหวนแต่ก็โมมันอยู่ที่ใจนี่แหละเฮ็ดหยังกะ
อ่า
จังโมงบ่หนุ
มันขึ้นในใจ
ใจบ่ประสงค์เว้า
สิบโมงปลาย
จ้าเบิ่งเขาเว้าเลยเลย บักได้กับม้อยแม่ม้อยแม่ว่ะเขาเห็นนะ
เอาเลยแม่
บ่ได้มีแห้งเลยเขาเว้านะ เก่งนี่นะวะ
มาเด้อแม่ กำลังพักละ
แกงบ่เอาว่ะ
เออ
เขาเอาได้
เออ
งอแงงอแงนั่นบ่เอาเด้อแต่สิไปเล่าเบิ่งน่ะบ่เว้า
เออ
<laughs> บ่ให้เอาแกงนี่นะ
ก็ได้มันเบิดเลยเด้โตไปยังกะเมื่อยเลย
เมื่อยแหละ
เออ บ่ให้เอา
ไม่เอาว่ะ
อย่าเพศโต
เต็งสิพาเล่าเบิ่งนะ
กินก่อนอย่าเพศจะคือ
บ่เฮาบ่หันนั่นตัวนะ
มันว่ามัน
ขนาดกินเรียบร้อยก้อนนี่ก็ยังงอยแงงอยแงแล้วอ่ะ
เออ
ตัดตีนก็เจ็บตัดมือก็เจ็บบาด
อืม
อืม
เบิ่งบักใดก็บ่ได้หาวบ่ได้หันว่ะแต่เรียนนั่นก็
ตอนพระธาตุ
อ่า
พระธาตุ
หมอยันเองกะติกว่ะ
เออ
หาบกระดูกไปว่ะ
ป้าเว้ากับตัวน่ะ
เออ
เออ
เว้าใช่เมียตินะ
ไม่ใช่ดอก
จักเราเห็นได้ใช่ว่าเห็นตัวเดียวว่ะ
อือ
จะรังเกียจใครบ่นะบ่
อ้าวบ่เห็นได้ไสว่า ลงอยู่ตลอดผู้ลงนั่นก็ว่า
ถ่ายให้จังเฮ้ย
ท้ายเลยลุกเลยเว้า
นั่นดิ เดี๋ยวนี้แหละตัว
โอ้ยบัดตัวไม้หัวไม้นี่เขาก็
เขาเว้าเอาเลย
ท้ายตอนนั้นซอยกันพุ่น ดีเขาพากันไปเขาก็ได้
ยามเอ็ดผมบ่ถ่ายยามนั่งเขาถ่าย มันก็บ่มีคนบ่ได้เว้าคนขยันแล้ว
โน
เขาก็ว่าดุเลย
เขา